มาเริ่มกันที่ข้อลองทำดู <laughs> ไม่ใช่ลองตำดูนะโอเคลองทำดูครับมาดูกัน อ่ามาดูกันครับเขาบอกว่า เมทริกซ์ A เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง B เป็นเท่านี้เท่านี้ว่าไปนี่อ่านี่ไง x เท่ากับ b บวก c แล้วก็ a ครับเออทำยังไงอ่ะ <laughs> เราเราก็บอกว่าเราจะหา x inverse เราก็ต้องทำไอ้รูปตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนถูกปะโอเคอ่ะมาค่อยๆทำกันครับพี่เบิร์ดก็ได้ครับ b บวก c มา b บวก c เท่ากับ ถ้าบวกลบกันได้นี่ไม่ต้องทวนแล้วเนาะไอ้มิติมันต้องเท่ากันถูกป่ะแล้วก็บวกตำแหน่งต่อตำแหน่งครับสองบวกลบหนึ่งก็คือหนึ่ง ลบหนึ่งบวกศูนย์ก็คือลบหนึ่ง อ่าลบหนึ่งบวกหนึ่งคือศูนย์ สามบวกลบสองก็คือหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งลบหนึ่งศูนย์หนึ่งออกมาต่อไปเราไปคูณ a ก็จะเป็น b บวก c แล้วก็คูณ a แบบนี้ โอเคป่ะ จริงๆถ้าทำตอนสอบเราก็เอา a ขึ้นมาประกบคู่รวมร่างแล้วก็ออกมาเป็นรูปนี้ได้เลยเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เบิร์ดเขียนใหม่ให้ครับจะได้จะได้จดไปพร้อมกันจะได้สวยงาม หนึ่งลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง a ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองแบบนี้ <coughs> มาประกบคู่รวมร่างกัน หรือน้องจะไปใช้แถวคูณหลักปกติก็ได้นะไม่เป็นไรแต่อันนี้มันก็เขียนง่ายดี อ่ะประกบมาตัวแรกครับ ได้ศูนย์ตัวนี้เป็นลบหนึ่งรวมกันก็คือลบหนึ่ง ไป อ่ะตัวที่สองก็คือหนึ่งกับอ่าลบสองหนึ่งลบสองก็คือลบหนึ่ง โอเค ต่อไปครับตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์บวกหนึ่งก็คือหนึ่ง ได้เป็นศูนย์บวกสองคือสองก็จะได้ลบหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งสองออกมาโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเลยครับจะเป็นเท่ากับ x แล้ว โอเคไหม โอเค x คือสีเขียวเนาะต่อไปหาครับ x inverse x inverse <coughs> จำได้ไหมถ้าหา a inverse คืออะไร หา a inverse สองคูณสอง เราบอกว่าคือสลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่หารด้วย det a ถูกปะพี่เบิร์ดก็สลับที่พี่น้องเลยครับ สลับที่พี่น้องไอ้ตรงทะแยงเนี่ยสลับกัน ก็จะเป็นสองขึ้นไป ลบหนึ่งลงมาเห็นปะ ตุ้ยท้องน้องพี่ไอ้ตัวนี้มันดื้อนักไม่ยอมสลับก็ซัดหมัดเข้าไปสักหมัดหนึ่งถูกป่ะยัดเครื่องหมายลบเข้าไปครับลบลบก็เป็นบวกได้หนึ่งตรงนี้หนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง หารด้วย det a det a ก็คือ det x ตรงนี้แหละ โอเคป่ะเพราะว่าไอตอนที่ตัวอย่างมันคือเมทริกซ์ A แต่ตัวนี้เป็นเมทริกซ์ X ก็ไม่ไม่มีปัญหาสบายๆคูณลงเป็น ลบสอง คูณขึ้นเป็นลบหนึ่งแสดงว่าเราได้ det x มาก็คือเท่าไหร่ครับคูณลงลบคูณขึ้นลบสองลบกับลบหนึ่งก็คือลบสองบวกหนึ่งก็คือลบหนึ่งนั่นเอง โอเคเพราะฉะนั้นครับตรงนี้หารด้วยลบหนึ่ง เราจะได้อะไรครับสองหารด้วยลบหนึ่งก็คือลบสอง หนึ่งหารลบหนึ่งก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งหารลบหนึ่งลบลบเป็นบวกได้หนึ่ง ลบหนึ่งหารลบหนึ่งก็คือลบลบเป็นบวกได้หนึ่งก็จะได้เป็นลบสองลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งโอเคตอบได้เลย ง่ายไหม ไอ้เมทริกซ์สองคูณสองเนี่ยง่ายอยู่แล้วโอเคป่ะโอเคป่ะอ่ะมาดูกันต่อ เอาสองคูณสองต่อครับ โอเค บอกว่า A เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง ซึ่งมิใช่เอกฐานเออตรงนี้คืออะไร มิใช่เอกฐานก็คือไม่ใช่เอกฐานจำได้ไหมถ้าเอกฐาน det เป็นศูนย์ไม่ใช่เอกฐานก็คือ det ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองซึ่ง det ไม่เท่ากับศูนย์เราก็ต้องหาค่า inverse ได้อยู่แล้ว โอเคป่ะเราจะต้องหาค่า inverse ให้ได้อยู่แล้วต่อมาครับ ไอ้นี่คูณไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่หา A inverse เราจะหา A inverse เนี่ยเราต้องหาเมทริกซ์ A ให้ได้ก่อน เราจะหาเมทริกซ์ A เนี่ย เออทำยังไงเมทริกซ์มีบวก มีลบมีคูณมีหารไหมมีหารป่ะไม่มีไม่มีหารเราจะเราจะย้ายตรงนี้ไปหารไม่ได้หรือว่าเราต้องเอา inverse เข้าไปคูณทั้งสองฝั่งพี่เบิร์ดเลยสมมุติแบบนี้ครับ พี่สมมุติให้ตรงเนี้ย เป็นเมทริกซ์ใหม่ขึ้นมาก็คือเมทริกซ์ B แล้วกัน ตรงนี้เป็นเมทริกซ์ C แล้วกัน โอเคป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออะไรครับ เราจะได้ตรงนี้ B คูณ A เนี่ย เท่ากับ C โอเคป่ะเท่ากับ C แต่ทีนี้แต่ทีนี้น้องดูสิว่าไอ C เนี่ยมันคืออะไรถ้าเราดึงห้าออกมาเนี่ยมันคือ ห้าแล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งถูกป่ะแสดงว่ามันคืออะไรครับมันคือ ห้า ไอ นั่นเอง โอเคป่ะมันคือ ห้า ไอ นั่นเอง I คือเมทริกซ์เอกลักษณ์เห็นไหม เห็นไหมง่ายขึ้นไหมเพราะฉะนั้นครับ B A เท่ากับ ห้า ไอ โอเคโอเค โอเคป่ะ <coughs> ทีนี้เออทีนี้เราจะทำยังไงต่อเออเราจะทำไงต่อครับเราทำได้ทั้งสองแบบครับเราจะหา A inverse ถูกป่ะเราจะหา A inverse แสดงว่าเราก็เอา A inverse ไปคูณทั้งสองฝั่งได้เลยหรือว่าน้องจะเอา B inverse ไปคูณเหลือ A แล้วมันต้องสลับอ่าแล้วมันต้องมาใช้ inverse อีกรอบหนึ่งซึ่งวิธีนั้นพี่เบิร์ตบอกว่าช้า เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ A เราต้องการ A inverse เลยพี่เบิร์ตก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอา A inverse เข้าไปคูณทั้งสองฝั่งเลย คูณ A inverse แบบนี้ ถ้า A inverse อันนี้อยู่ข้างหลังฝั่งนี้ A inverse ต้องอยู่ข้างหลังด้วย โอเคป่ะ A คูณ A inverse เนี่ยมันเจ้ากันเป็นเมทริกซ์ I โอเคป่ะตรงนี้เป็นเมทริกซ์ I โอเคและ I เนี่ยไปคูณ B อีกทีหนึ่งแสดงว่าเป็นอะไรครับเอกลักษณ์ไปคูณอะไรก็ต้องได้ตัวนี้ตัวเดิมของมันก็คือได้ B โอเคป่ะเพราะฉะนั้นครับ B ก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้คือห้า I คูณ A inverse ก็ต้องเป็น A inverse ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า A inverse นั่นเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นครับ A inverse ก็จะได้คือ B หารห้าไม่มีอะไร น้องบอกว่าเอ้าพี่ เฮ้ยทำไมย้ายห้าไปหารได้ ห้า ห้ามันเป็นเมทริกซ์หรือเปล่า เอ้ยห้ามันไม่ใช่เป็นเมทริกซ์ห้าเป็นตัวเลขย้ายหารได้ปกติไม่มีอะไรโอเคป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นได้ A inverse ออกมาครับ B คือตรงนี้เอาห้าไปหารหกสิบหารห้าคือสิบสอง ยี่สิบหารห้าคือสี่คิดในใจเลยนะไม่ต้องเขียนบ่อยสามสิบหารห้าคือหก สี่สิบหารห้าก็คือแปด ก็จบครับแค่นี้ โอเค ถ้าน้องเอา B inverse ไปคูณสองฝั่งน้องต้องไปหา B inverse ก่อนรอบหนึ่งเสียเวลาตายเลยข้อนี้เขาเช็คเช็คอ่าการสังเกตเราด้วยเนาะก็จะได้สิบสอง สี่ หกแล้วก็แปด ตอบไปอย่างรวดเร็ว โอเคเนาะอ่าข้อไหนง่ายก็ต้องทำให้เร็ว ต่อไปครับอ่าข้อสอบข้อนี้น่าสนใจ การออกจันไปเลยนะข้อสอบแพทหนึ่งก็ชอบเอาแบบนี้ไปออก ให้เมทริกซ์อะไรมา A มาหาสมาชิกแถวที่สามหลักที่หนึ่งของ A inverse คำถามของพี่คือเฮ้ยน้องต้องหา A inverse ทุกตัวป่ะ ไม่ต้องถูกป่ะไม่ต้องถ้าน้องไปหา A inverse ทุกตัวต้องต้องทำไงสามคูณสามต้องไปหา minor ij เป็นไงครับอัดประจุเข้าไปได้ cofactor ij transpose ถึงจะได้ cofactor ji เห็นป่ะแล้วก็หารด้วย det A แม่เจ้าเมื่อไหร่จะทำทันเมื่อไหร่จะทำเสร็จเห็นป่ะ อ่ะทีนี้เรามาทวนสูตรกันนิดนึงก่อนเราจะได้ดูง่าย เราบอกว่า A inverse เนี่ย เท่ากับ cofactor เจ ไอ ถูกป่ะแล้วก็หารด้วย det A แบบนี้ อ่ะพี่เบิร์ดไม่ไล่ตั้งแต่แรกนะ ถ้าไล่ตั้งแต่แรกคือ A inverse คือ adjoint A หารด้วย det A adjoint A คือ cofactor ij transpose transpose ปุ๊บมันก็คือ cofactor ji นั่นเอง โอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ครับ จากแถวที่สามหลักที่หนึ่งเนี่ย มันคือ transpose เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ cofactor เนี่ยมันจะต้องเป็นแถวที่หนึ่งหลักที่สามเออ น้องงงไหมหารด้วย det A โอเคป่ะ เพราะว่าแถวที่สามหลักที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นของ A inverse มัน transpose ไปแล้ว มันคือเอา cofactor หนึ่ง สามเนี่ยไป transpose มันถึงจะได้ cofactor อ่ามันถึงจะได้ตัวตัวนี้ครับ พี่เบิร์ดขอย่อว่าเป็น A สาม หนึ่ง แบบนี้ โอเค ไอ A สาม หนึ่งเนี่ยมันเกิดจาก cofactor หนึ่ง สามไง ไป transpose มันถึงจะได้สาม หนึ่งแบบนี้ โอเคเนาะ โอเคเนาะ หารด้วย det A งานของเราก็คือหาแค่ cofactor หนึ่ง สาม cofactor คือลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสามคือสี่ก็คือการอัดประจุถูกปะถูกปะแล้วก็ minor หนึ่ง สามนั่นเอง หารด้วย det A โอเค เราก็แอบไปหา det A มาครับหนึ่ง สอง สี่ ลบสาม แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ต่ออีกสองหลัก หนึ่ง ลบสาม หนึ่ง สอง แปด สอง คูณลง สี่คูณสาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ แต่ต้องติดลบด้วย ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นลบแปด รวมกันเป็นลบสามสิบสอง คูณขึ้นครับ ลบลบเป็นบวก ถูกป่ะ แล้วก็หนึ่งคูณสามเป็นสามคูณสองเป็นหกเป็นศูนย์ แปด สี่ สามสิบสอง รวมกันเป็นสามสิบแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้ det A ครับ คูณลงลบคูณขึ้น ลบสามสิบสอง ลบไปอีกสามสิบแปด ก็ต้องติดลบแน่นอน แล้วสามสิบแปดบวกสามสิบสองเนี่ยมันจะได้เจ็ดสิบ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น det A คือลบเจ็ดสิบ โอเค ต่อไป ไอ้ลบหนึ่งกำลังสี่เนี่ยคือหนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ minor หนึ่ง สามครับ minor หนึ่ง สามคือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามเหลือแบบนี้ แล้วก็ det det คือคูณลง ลบสามคูณสองคือลบหกคูณขึ้นเป็นแปดคูณลงลบคูณขึ้นก็คือลบหกลบไปอีกแปดเป็นลบสิบสี่หารด้วย det A คือลบเจ็ดสิบก็จบครับ ลบลบเป็นบวกก็ได้สิบสี่ส่วนเจ็ดสิบเอาเจ็ดหารครับ ก็จะได้สองส่วนสิบนั่นเอง หารได้อีกก็คือได้หนึ่งส่วนห้าโอเค จบครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาตัวนี้ก็คือได้แล้วครับ แถวที่สามหลักที่หนึ่งก็คือได้หนึ่งส่วนห้านั่นเองก็จบเลยตอบ ไม่ยากเนาะไม่ยากเรียบร้อย โอเคตอนนี้มันคือ A ต้องถ้าให้ถูกก็คือมันต้องเป็นของ A inverse ถูกปะ โอเคป่ะของ A inverse สาม หนึ่งเราก็จะได้มาหาตัวนี้ก็คือ cofactor หนึ่ง สามนั่นเองก็ย่อออกมา เป็น ตรงนี้นั่นเองเรียบร้อยสบายๆเนาะโอเคครับเราไปลุยเพิ่มเติมกันครับจะได้เข้าใจแม่นยำยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นข้อสอบ เอ็น ปี สี่สี่ ครับอ่ะมาดูกัน ให้ matrix A มาให้ cofactor หนึ่ง หนึ่งของ A มา แล้วให้ตัวนี้มาเออแก้โจทย์ให้พี่นิดนึงครับตัวนี้ โจทย์มันคือแบบนี้ครับ แก้เป็น det แล้วก็ ลบสาม A inverse เอาไอ้ตรง inverse เนี่ยยัดเข้าไปข้างในต้องเป็นรูปนี้ถึงจะถูกต้องโอเคป่ะโจทย์อ่าโจทย์ข้อสอบมันเป็นแบบนี้จริงๆมันทำได้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำได้แต่ว่ามันจะไม่เหมือนไอ้ตัวข้อสอบนั่นเองแก้ให้เหมือนข้อสอบครับ ทำยังไงเออทำไงครับตัวนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือ det แล้วมีค่าคงที่อยู่ทำยังไงครับดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอกยกกำลังด้วยจำนวนมิติถูกไหม เราก็จะได้ลบสามยกกำลังอะไรครับจำนวนมิติคือสาม แล้วก็ตัวนี้ก็คือ det เหมือนเดิม det ของ A inverse ก็คือหนึ่งส่วน det A แบบนี้ ก็จะได้เป็นอะไรครับลบยี่สิบเจ็ด หารด้วย det A นั่นเอง โอเคไอ้ตรงนี้ไม่งงแล้วเนาะจริงๆมันคือรูปนี้ก่อนไงมันคือลบสาม ยกกำลังสามแล้วก็ det A inverse แบบนี้ถูกป่ะไอ A inverse เนี่ยมันเขียนยังไงก็ได้ตัวนี้เป็นลบยี่สิบเจ็ดไปเลยนะ มันอยู่แบบนี้ inverse ก่อนแล้วค่อย det กับ det ก่อนแล้วค่อย inverse แบบนี้ค่าเท่ากันถูกป่ะพอมาเป็นตรงนี้ปุ๊บมันก็กลับมาเป็นข้างล่างแบบนี้เป็นหนึ่งส่วน det A นั่นเองโอเคเนาะไม่งงเนาะโอเค โยงไป อ่ะจบแล้วสิเห็นไหมงานเราก็คือแค่หาอะไรครับแค่หา ไอ้ตัวนี้ให้เสร็จ ถูกป่ะและเอามา det ตัวนี้ยังไม่เสร็จตรงไหนตรงนี้ครับมันติดตัวแปรอยู่เออทำไงอ่ะนี่ไง keyword หรือตัวช่วยเราคือตรงนี้ cofactor หนึ่ง หนึ่ง cofactor หนึ่ง หนึ่งก็คืออะไรครับอ่ะพี่เบิร์ตเขียนตรงนี้มา ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็คือสอง minor หนึ่ง หนึ่งนั่นเอง โอเคป่ะตรงนี้ ลบหนึ่งกำลังสองก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งตัดทิ้งไปเลย minor หนึ่งหนึ่งคือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งเหลืออะไรครับ อ่าเดี๋ยวพี่เบิร์ตเอามาเขียนให้ใหม่นะ อ่าแบบนี้ แล้วเหลือ ลบหนึ่ง ลบสอง ห้า a เท่ากับสองแล้วค่อยเดทจริงๆมันมันมันตรงตรงนี้ได้เลยแหละเดี๋ยวมันจะไม่สวยเดี๋ยวดูแล้วมันเยอะโอเคเลยเอามาเขียนใหม่ให้ครับคูณลงเป็นลบ a คูณขึ้นเป็นลบสิบคูณลงลบคูณขึ้นลบลบเป็นบวกก็จะได้เป็นลบ a ลบลบเป็นบวกได้บวกสิบ เท่ากับสองย้ายข้างไปครับแล้วย้ายสองมาแล้วพลิกสลับ a เท่ากับแปด สิบลบสองก็คือแปด เรียบร้อย ได้ a เสร็จแล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมครับแล้วก็เดท หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง สามลบหนึ่งลบสอง สอง ห้า a เป็นแปด ต่อไปอีกสองหลักครับหนึ่ง สาม สอง ศูนย์ลบหนึ่งแล้วก็ห้าโอเคมาลุยกัน คิดเลขอย่างเดียว ห้า สาม สิบห้าคูณหนึ่งก็คือสิบห้าแต่ติดลบ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นลบแปด โอเครวมกันเป็นลบยี่สิบสาม ศูนย์ ตัวนี้เป็นลบสิบ ตัวนี้เป็นสอง บวกสองก็คือลบแปด ลบยี่สิบสามลบลบแปดก็คือลบยี่สิบสามบวกแปดถูกป่ะอารมณ์อารมณ์เหมือนอ่าอารมณ์เหมือนอะไร อารมณ์เหมือนยี่สิบสามลบแปดมันคือสิบห้าแต่ติดลบก็คือลบสิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับก็คือลบยี่สิบเจ็ด เด A คือลบสิบห้าลบลบเป็นบวก โอเค เอาอะไรไปตัดดีเอาสามไปตัดได้เก้าแล้วก็ส่วนห้า โอเคป่ะ ถ้าจะหาต่อก็เอาไปหารครับได้หนึ่งถูกป่ะเหลือเศษสี่ใส่จุดเติมศูนย์ก็คือ หนึ่งจุดแปด นั่นเอง เลขขี้เหร่มาก โอเค ถ้าถ้าให้เป็นข้อสอบไม่มีช้อยมาเนี่ยเดาถูกไหมเออข้อสอบเป็นเติมตัวเลขเดาไม่มีทางถูก หนึ่งจุดแปด อ่าถ้าเป็นข้อสอบมันจะมีทั้งแบบที่เป็น เป็นกากบาทโอเคป่ะเป็นกากบาทแล้วก็แบบที่เป็นที่ไม่ใช่กากบาทนั่นเองโอเคเนาะโอเคเนาะอ่าลุยต่อครับ เอ็น สี่ สอง ถ้า A เป็นเมทริกซ์สามคูณสามแม่เจ้าเป็นไง minor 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 ไม่ ไม่ให้ไม่ให้เมทริกซ์ A มาเห็นไหมไอ้ข้อที่ผ่านมามันคือให้เมทริกซ์มาแล้วหาไอ้ส่วนต่างๆเนี่ยมันง่าย แต่ตรงนี้ให้ minor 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 มาแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้เมทริกซ์ A มาแล้วก็หา det A โอเค เออทำยังไงทำยังไง ยากไหมไม่ยากดิโอเคป่ะเพราะว่า minor มันคืออะไร ตัดแถวตัดหลักแล้ว det ถูกป่ะตัดแถวตัดหลักแล้ว det เราก็ลองมาเขียนเมทริกซ์ A เลยครับ คือไอ้ตรงนี้ครับมันคือตัวเลขที่ให้มาถ้าที่จะให้ถูกเนี่ยมันต้องเป็นเครื่องหมายแบบนี้ ลบหนึ่ง สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแบบนี้คือเครื่องหมายก่อนที่มันจะ det เพราะว่า minor จริงๆมันคือตัวเลขมันคือคูณลงลบคูณขึ้นไปเลยโอเคป่ะ get เนาะ get เนาะแต่ตรงนี้มันคือแสดงว่าตรงนี้ครับที่ถูกมันต้องเป็นแบบนี้เป็นเครื่องหมายก่อนที่จะ det แล้วมันก็ยังไม่ได้ det มันคือการตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามทิ้งไปแสดงว่ามันก็เหลือตรงนี้ครับลบหนึ่ง แล้วก็สาม แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองโอเค เพราะมันคือตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามทิ้งไปเห็นปะพี่เบิร์ดปิดแบบนี้มันเหลือตัวเลขแบบนี้โอเคต่อไปครับตัดแถวที่สองทิ้งไปหลักที่หนึ่งทิ้งไป โอเคก็จะเหลือเป็นลบหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง แถวที่สองนะไม่มีนะเป็นสองแล้วก็เป็นสี่นี่ โอเคปะ เคลียร์เนาะต่อไป minor สาม สองครับตัดแถวที่สามหลักที่สองไม่มีโอเคตัวนี้เป็นลบหนึ่งเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นสองครับ โอเคไหม แล้วก็แถวที่สามหลักที่สองนะหลักที่สองไม่มี ลบหนึ่งแล้วตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง จบครับได้เมทริกซ์ A มาเห็นไหมอันนี้เรียกว่าการบอกแบบอ้อมๆแล้ววัดความสังเกตเรานั่นเองไม่มีอะไร ต่อไปต่ออีกสองหลักครับก็จะเป็นสอง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง สาม สองแล้วก็เด็ดเลยคูณลงลบคูณขึ้นปกติ คูณลงจับสามตัวครับเป็นลบสอง ตัวนี้เป็นศูนย์ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่บวกกับเข้าไปเป็นยี่สิบสอง โอเคลบลบเป็นบวกครับได้ได้บวกถูกป่ะตัวนี้เป็นสี่ ตัวนี้ก็สี่ ตัวนี้เป็นสาม เป็นเท่าไหร่เป็นแปดบวกสามเป็นสิบหนึ่งถูกป่ะ เดทคือคูณลงลบคูณขึ้นครับยี่สิบสองลบ โอ้ยโทษทีว่าตัวเลขแปลกๆแปลกๆขออภัยครับ ตรงนี้เป็นสี่ถูกตัวนี้มันมีศูนย์นี่นาโห ขออภัยครับตัวนี้ไม่มีเนาะตัวนี้ไม่มีตัวนี้ต้องเป็นศูนย์ ตัวนี้ต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นครับตรงนี้สี่บวกสามมันจะเป็นเจ็ด อ่า ขออภัยทีตัวเลขมันเพี้ยนเพี้ยนเออขออภัยครับพี่เบิร์ดคูณผิดเองขอโทษที สี่บวกสามเป็นเจ็ด ยี่สิบสองลบเจ็ดก็คือสิบห้าครับ โอเค แม่ตาลายซะแล้วเรา <laughs> ไม่มีอะไร โอเคนะอ่ะดูต่อครับ A net ห้าสิบ แม่คนสอนตาลาย ลุยอ่านี่ไงเมทริกซ์สามคูณสามครับ ให้ cofactor มาหา det สอง เอ แบบนี้ ตอนที่โจทย์ให้อะไรมาเนี่ยถ้าน้องทำอะไรได้น้องทำไปก่อน มีค่าคงที่อยู่ดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอกยกกำลังด้วยจำนวนมิติคือสามแล้วก็ det A แบบนี้รอเห็นไหมมันจะได้รู้ว่าอ๋อเราต้องหาแปดคูณกับ det A นั่นเองเก็บเอาไว้ โอเค แล้วตัวนี้มันให้อะไรมาอีกทำต่อได้ cofactor หนึ่ง สองคือ ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองคือสามแล้วก็ minor หนึ่ง สองนั่นเอง เท่ากับสี่เห็นป่ะเพราะว่าตัวนี้มันติดตัวแปรเคลียร์เนาะตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่สองทิ้งไปเห็นไหมมันก็จะเหลือแบบนี้ครับตัวนี้ลบหนึ่งกำลังเลขคี่ก็คือลบหนึ่งได้เลยก็คือติดไว้แบบนี้ minor หนึ่ง สองคือตรงนี้ครับตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองเหลือ สาม หนึ่ง x แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับสี่ เอาลบเข้าไปคูณตรงนี้เป็นลบสี่ได้เลย ลบคูณสองฝั่งเนาะตรงนี้เป็นลบสี่ตัวนี้ก็คูณลงเป็นลบสาม คูณขึ้นเป็น x กลายเป็นลบสามลบ x ไม่งงเนาะพี่เบิร์ตเอาลบคูณทั้งสองฝั่งลบลบฝั่งนี้มันก็เลยเป็นบวกเลยแล้วตัวนี้เป็นลบสี่แทน คูณลงเป็นลบสามคูณขึ้นเป็น x คูณลงลบคูณขึ้นคือลบสามลบ x ย้ายมาย้ายมาสลับพลิก x ก็จะได้เท่ากับตรงนี้แล้วย้ายลบสี่มาบวกก็คือสี่บวกกับลบสามก็คือสี่ลบสามก็คือหนึ่ง ได้ x ออกมาก็คือหนึ่งครับ เรียบร้อย งานสุดท้ายก็คือไปหา det A หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ลบหนึ่ง โอ้โหที่ไม่พอไม่เป็นไรเขียนเล็กๆแล้วกัน ต่อมาอีกสองหลักครับ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์อ่าดูเล็กๆนิดนึงนะ คุณลงจับสามตัวตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้เป็นลบหนึ่ง แสดงว่าคูณลงเป็นศูนย์ คูณขึ้นครับจับสามตัวตัวนี้เป็นลบสาม ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นหนึ่ง ก็จะเป็นลบสอง ศูนย์ลบกับลบสองครับลบลบเป็นบวกได้ det A คือสองแบบนี้ โอเคเพราะฉะนั้นครับเราก็มาต่อตรงนี้โยงมา แปดคูณกับ det A det A เป็นสอง แปด สองเท่ากับสิบหกก็จบต่อ เรียบร้อย ไม่ยากนะไม่ยากโอเคโอ้โหคลิปนี้เราลุยกันยาวทีเดียวเชียวโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยแบบฝึกหัดแบบฝึกพลังยุทธกันต่อครับกับข้อสอบเก่าๆแล้วก็ข้อสอบจะอัปเดตเข้ามาให้เรื่อยๆครับผมโอเคไปลุยกัน
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องอ่าพี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ